นี้พี่ก็จะมาแจกโค้ด skin ปืน พร้อมท่าทางนะครับ โอเค มาดูโค้ดแรกที่พี่จะมาแจกกันเลยนะครับ เป็นโค้ด skin ปืนนะครับน้องๆสำหรับคนไหนเอาเน็ต ping หรือเปล่า เฮ้ยชุดใหม่เฮ้ยเอากระทะนี้เอามาอีกแล้วเหรอ กระทะฟ้านะครับเกมได้เอามาชุดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โคตรจ้าบ ข้างหลังเขียนว่าอะไร อย่าบอกนะ Free Fire <laughs> เฮ้ยสวยสวยอยู่นะเดี๋ยว สำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรนะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน ชุดนี้ก็สวย พี่ชอบข้างหลังมันอะชุดนี้ ตรงเสื้อมันนะโคตรสวยเลย สีมันรู้สึกเข้มเข้มข้นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สวยเดี๋ยว เขาทำยังไงวะถึงจะได้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับน้องๆ มันจะเป็น เฮ้ยสุ่มให้สุ่มเอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วน้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเติมเพชรอีก เฮ้ยสวยว่ะชุดนี้อย่างเท่อะน้องๆสำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรฟรีนะครับ มาสุ่มเอาตัวละครหรือว่าแฟชั่นนะครับ ชุดนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้ชุดตัวละครต่างๆนะครับ โอเค วันนี้พี่ก็จะมาแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรนะ พี่ก็จะทำการ สุ่มแจกเพชรนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้เพชรไปสุ่มเอาตัวละครนะครับ 1,060 เพชรเพียง 3 คนเท่านั้นนะครับสำหรับคนไหนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ดูคลิปพี่ให้จบก็จะมีสิทธิ์ได้รับแล้วนะครับ ใครดูคลิปพี่ไม่จบก็จะไม่ได้รับของรางวัลนะครับ น้องๆน้องๆก็เอามาสุ่มเอาอะไรก็แล้วแต่น้องๆนะ แล้วแต่น้องไม่อยากได้ชุดอยากได้ skin ปืนแทนก็มาสามารถเอา ก็มาสามารถสุ่มเอา skin ปืนก็ได้นะครับ โอเคนะ มาดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับน้องๆเฮ้ย เอ้า มัน bug หรือเปล่า มันเป็นเอาไอบอเอ้า ไอบอสองอันแต่เป็นกระทะ <laughs> มันน่าจะ bug นะครับไอบอ bug หรือเปล่าวะ ถ้าเข้าไปดูในเกมไอบอน่าจะ bug นะครับไอบอเขียว พี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ bug ยังไง แต่พี่ว่ามัน bug แน่นอนไอบอเขียวเนี่ย ตอนนี้นะ โอเค เราก็จะมาดูที่ skin ปืนระดับตำนานกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆสำหรับคนไหนที่อยากได้โค้ด skin ปืนต่างๆนะครับ พี่ก็จะทำการแจก โค้ด skin ปืนให้น้องๆนะครับ โอเค มาดูโค้ด skin ปืนแรกกันเลยนะครับ ที่จะทำการแจกนะครับ ไม่สิ พี่ก็จะที่จะทำ ที่จะบอกนะครับ โอเค บาง skin ปืนอาจจะไม่ได้พูด บาง skin ปืนอาจจะไม่ได้พูดนะครับน้องๆ แต่พี่ก็จะแจกนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คลิปยาวเกินไปนะครับ โอเค เรามาเริ่ม ที่ skin แรกกันเลยนะครับ เป็นสกามังกรทองนะครับสำหรับคนไหน ที่อยากได้สกามังกรทองจากพี่อมเมานะครับ โอเค คุณสมบัติสกาทองกระบอกนี้นะครับ คุณสมบัติของมันนะ บวก damage 1ระยะบวก2 magazine -1นะครับ ซึ่งแนะนำให้ยิงไกลๆนะครับน้องๆกระบอกนี้นะ เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะโอเคโอเคใช้ได้เฮ้ยเรามาแจกของใหม่ดีกว่าของเก่าพี่ว่ามัน ไม่เฟี้ยวไม่จับว่ะ เรามาดูของใหม่ดีกว่านะครับน้องๆพี่จะแจกเฉพาะของใหม่มีกี่กระบอกวะเนี่ยของใหม่ ไอวอลไม่เกี่ยวนะครับหรือว่าน้องๆอยากได้ไอวอลก็ ต้องทำกิจกรรมเพชรอย่างเดียวแหละพี่ว่าโอเคนะ เฮ้ย P90 มันเอามาขายแล้วเอาแต่มันบั๊กว่ะ เฮ้ย P90 เดี๋ยวขอดู XM8 XM8 อัตราในการยิง1ความเร็ว reload บวก1ก็ถือว่าโอเคนะยิงไวขึ้นก็โอเคนะ XM8 โอเคนะ ส่วนคนไหนที่อยากได้กล่อง P90 นะครับ P90 P90 อะไรวะ P90 หัวกะโหลกหรือเปล่าดูข้างหลังสังเกตที่ข้างหลังจะเป็นรูปเหมือนกะโหลกนะครับแล้วแต่คนจะมองนะแต่พี่เรียกเป็น MP40 กะโหลกแล้วกันนะ เรียกง่ายๆกันเลยโอเคคุณสมบัติของ MP40 กะโหลกนะครับสีม่วงเนี่ย บวก damage 1อัตราในการยิงบวก2เฮ้ยมันดีมากๆเลยนะเป็น MP ที่ดีที่สุดมั้ง แล้วแต่คนเล่นนะพี่เล่นเอา damage มากกว่าพี่เน้น damage นะ พี่ก็มีลั่น2นะแต่พี่ไม่เล่นพี่มีลั่น2สีส้มอะ แต่ พี่เอา damage มากกว่าโอเคนะส่วนคนไหนอยากได้นะครับก็แค่ทำง่ายๆนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ MP40 สีม่วงหัวกะโหลกนะครับทำแค่นี้ ถ้าน้องๆคือผู้โชคดีนะครับก็จะได้รับฟรีจากพี่อมเมา10 กล่อง สำหรับผู้โชคดีนะ โอเคมาดู skin ปืนต่อไปกันเลยนะครับ เฮ้ยมันมีแต่ของหัวกะโหลกเลยว่ะ โอเคเป็นลูกซองหัวกะโหลกนะครับหัวกะโหลกสีเทานะบอกด้วยหัวกะโหลกมันมีหลายกะโหลก กะโหลกกะลาก็มี โอเคส่วนคนไหนที่อยากได้ลูกซองหัวกะโหลกนะครับโอเคบวก damage 1อัตราในการยิง -1ซึ่ง อัตราในการยิงพี่ไม่ขอแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าไม่ใช่ลูกซองไฟนะลูกซองไฟมันยิงแรงอยู่แล้วนะยิงช้าแต่แรงนะจ๊ะประมาณนี้นะครับแต่ลูกซองหัวกะโหลกนะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็แล้วแต่คนจะเล่นมันละกันแต่ระยะมัน เขาก็เล่นซองควงอยู่ดีป่าวะระยะบวก2เนี่ย โอเคก็แล้วแต่คนชอบนะ มาดู skin ปืนต่อไปกันเลยนะครับ เป็น AN รูปกำปั้นนะครับสำหรับผู้ไหนที่อยากได้ AN รูปกำปั้นนะครับบวก damage 2 magazine -1แม่นยำบวก1นะครับผู้ไหนสนใจที่อยากได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป ได้เลยนะครับโอเคมาดู skin ต่อไปเป็น AK สีชมพูรูปหัวใจนะครับ คุณสมบัติของมันบวก damage 1 magazine -1แม่นยำบวก2ครับนี่ความสวยงามของมันโคตรฟุ้งฟิ้งเลยพี่อย่างชอบนะแต่ว่าที่ปืน ความฟุ้งฟิ้งของมันพี่ยังชอบแต่ว่าปืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับพี่นะ แต่ความฟุ้งฟิ้งรูปเป็นรูปหัวใจรูปดาวออกมานะโคตรสวยเลยพี่ชอบแต่ว่าปืนมันพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ คนไหนที่อยากได้ AK หัวใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปพี่ได้เลยนะครับโอเคทำแค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ได้รับนะครับย้ำเลยนะครับจำกัดนะครับแจกจำกัดนะครับไม่ได้ว่าจะแจกทุกคนแจกเพียง10คนเท่านั้นนะครับใครได้หัวใจไปก็จะคือผู้โชคดีนะครับรอรับของรางวัลได้เลยนะครับตามเม้นต์นะครับน้องคอมเมนต์เอาอะไรก็จะได้อันนั้นนะครับโอเค มาดู skin ปืนต่อไปกันเลยนะครับเป็นฟาร์มัส ไฟ ฟาร์มัสไฟ บวก damage 1ระยะบวก2ความเร็ว reload -1นะครับ คุณสมบัติของมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะยิงไกลไกล ยิงแรงยิงไกลประมาณนี้นะครับเน้นสายซุ่มยิงนะครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับเหมาะกับพีซมากเลย โอเคเราก็จะไปดูที่อย่างอื่นละกันนะไปดูอย่างอื่นก่อน เอา นี่นะครับ สำหรับคนไหนที่อยากได้บัตรเปลี่ยน ชื่อนะครับพี่ก็จะทำการแจกบัตรเปลี่ยนชื่อ เพียงน้องๆทำตามที่พี่อมมาบอกนะครับโอเคนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแจกคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้แจกทุกคนบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับโอเคต้องทำตาม1นะครับอย่าลืมกดไลค์2อย่าลืมกดแชร์3สำคัญเลยนะครับ คือคอมเมนต์พร้อม UID นะครับสำคัญเลยใครไม่คอมเมนต์ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ทำตามแต่ไม่คอมเมนต์ พี่จะไปรู้หรอว่าน้องทำตามไหมโอเคนะต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคอย่าลืมคอมเมนต์ สำคัญคือ UID ของน้องนะครับโอเค1 4นะครับอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับโอเคดูไม่จบ ใครดูไม่จบก็ไม่ต้องคิดหรอกนะเอ้าทำไมไม่ได้วะ ก็น้องไม่ได้ทำตามที่พี่บอกนี่นา โอเคมาดูที่ตัวละครกันเลยนะครับน้องๆส่วนคนไหนที่อยากเอ้า ของหมด มันไม่เอามาขายแล้วหรอน้อง ของหมดเอ้าคืออะไรวะ มันเดี๋ยวมันไม่เอามาขายแล้วหรอ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับน้องๆช่างมันเถอะนะโอเคนะครับน้องๆส่วนคนไหนที่อยากได้ ฮันวาโลนะครับก็แค่กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ฮันวาโลนะครับพี่ก็จะทำการสุ่มแจกฮันวาโลนะครับโอเค หรือน้องๆคนไหนไม่อยากได้ฮันวาโลอยากได้สเตฟฟี่แทนก็สามารถคอมเมนต์เอาสเตฟฟี่ได้หรือไม่อยากได้สเตฟฟี่พร้อม ฮันวาโลนะครับก็อยากได้เอล็อกนะครับเอล็อกเป็นตัวละครที่ยอดนิยมมากๆเลย ส่วนคนไหนที่อยากได้นะครับก็แค่กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้เอล็อกนะครับ หรือฮายาโตะก็ได้นะครับฮายาโตะคุณสมบัติของมันเจาะเกราะนะครับเวล6สามารถเจาะเกราะได้ 10% เลยทีเดียว คนไหนที่สนใจอยากได้ฮายาโตะที่ยังไม่มีนะครับสำหรับสายฟรีก็แค่กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้ฮายาโตะใต้ล่างคลิปนะครับน้องๆใครไม่คอมเมนต์ตามนี้พี่ก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าจะ เอาอะไรนะครับก็จะขอตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับจะแจกเฉพาะคนที่ทำตามคนที่ทำตามก็ทำเยอะนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำตามโอเคส่วนคนไหนที่อยากได้โมโคนะครับก็แค่กดคอมเมนต์พร้อม UID บอกว่าอยากได้โมโคนะครับพี่ก็จะทำการแจกโมโคให้น้องๆสำหรับคนที่ทำตาม